มาส่งงาน Ford Everest ติดตั้งจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว ตัวนี้เป็น หกร้อยยี่สิบแปด นะครับ พร้อมกล้องบันทึกรอบคัน สามร้อยหกสิบ ฮะ ทดสอบระบบกันนะครับ นี่ครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องถอยทำงานนะครับ ตัดเป็นเกียร์เดินหน้าหน่อยครับ กล้องหน้าทำงานนะครับ เดี๋ยวทดสอบเซ็นเซอร์นะฮะว่าเซ็นเซอร์หน้าทำงานไหมนะครับ ผมเข้าเกียร์เดินหน้านะครับ ทดสอบนะฮะ นี่ครับ เข้าไปครับ เดินหน้าเข้าไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เซ็นเซอร์โชว์ตรงนี้ฮะ เป็นเม็ดสีแดงๆเห็นไหมครับ พร้อมกับด้านหน้ากล้องนะฮะ โชว์ว่าใกล้จะถึงโต๊ะหินอ่อนแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ร้องแบบนี้เลยนะฮะ เซ็นเซอร์สีแดงทำงานนะครับ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังทำงานปกตินะครับ เรียบร้อยฮะ พอเปิดไฟเลี้ยวนะครับ นี่ฮะ ไฟเลี้ยวทำงานแบบนี้นะครับ โชว์ด้านข้าง รวมถึงตัวรถมีไฟกระพริบให้ด้วยนะครับ ต่อมามาดูแอร์หน่อยนะฮะ ตัวนี้แอร์โชว์บนหน้าจอด้วยนะครับ กดปุ่มนะครับ ตรงนี้เลื่อนได้นะครับ ตอนนี้คากล้องอยู่นะครับ โอเคครับ โทษทีฮะ นี่ครับขึ้นมาแล้วฮะ เราสามารถที่จะเร่งพัดลมนะ เบาพัดลม ปรับตั้งตำแหน่ง นี่ฮะ ให้ออก นี่ฮะ ตำแหน่งนี้ blower ทำงาน ได้ยินไหมฮะ เสียง servo ทำงาน นี่ครับ ออกหน้า ออกหน้าแล้วออกล่างนะครับ นี่ฮะ ด้านบนนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ปิดได้เปิดได้ เร่งได้นะครับ auto ก็ทำได้นะครับ ปิดลมนอกลมในได้หมดเลยนะครับ โอเคนะฮะ ใครที่ใช้ Everest อยู่นะ สนใจที่จะติดตั้งนะครับ จอ Android แบบนี้มาหาน้าได้นะครับ ระบบนี่ฮะ เบาเสียงเร่งเสียงนะครับ รับสายวางสายได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เล่นให้ครบเลยนะฮะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบวิ่งจริงให้ดูเลยนะครับ เข้าเกียร์ถอยฮะ ทดสอบวิ่งจริงแล้วนะครับ เนี่ยเห็นพวงมาลัยไหมครับ เห็นเส้นไหมครับ เส้นหมุนตามพวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยหมุนซ้ายก็ไปซ้าย พวงมาลัยหมุนขวาก็ไปขวานะครับ รวมถึงนี่นะฮะ Allow Wheel ก็เหมือนกันนะครับ เส้นโค้ง Allow Wheel นะฮะ เห็นไหมฮะ เส้นโค้งตรงนี้ฮะ โค้งไปแบบนี้ แล้วก็โค้งไปแบบนี้ มาครับ วิ่งจริงฮะ อันนี้เซตค่าไว้ ถ้าเกินความเร็วเกินนะครับ หกสิบ กิโลเมตร กล้องจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ผมเซตไว้ไม่เกิน หกสิบ กล้องขึ้นนะครับ ตอนนี้วิ่งมาประมาณสัก นี่ฮะ เริ่มมาแล้วฮะ สี่สิบ นะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะฮะ นี่ฮะ กล้องยังทำงานนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ กล้องทำงานอยู่ เดี๋ยวเราดูนะฮะ ความเร็วเกิน หกสิบ ขึ้นไปนะฮะ นี่เซตค่าไว้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ นะฮะ ความเร็วเกิน หกสิบ แล้วนะครับ โอเค มาเปิดไฟเลี้ยวฮะ เนี่ยไฟเลี้ยวเปิดแล้ว ภาพไม่ตัดนะครับ พอลดความเร็วลงมาฮะ ลดความเร็วลงมานะครับ ตั้งได้นะครับ ความเร็วที่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ที่จะไม่ให้ตัดนะครับ นี่ครับ ความเร็วลดลงมาแล้วนะครับ ภาพตัดแล้วฮะ ตอนนี้เปิดครับ เรียบร้อยฮะ ความเร็วต่ำนะฮะ ไม่เกิน หกสิบ ภาพตัดแบบนี้ครับ โอเคนะฮะ ใครที่ใช้ Everest อยู่นะฮะ ตัวนี้เป็น Sync สาม นะฮะ เป็น แคนบัส สอง Sync สาม นะครับ ใครที่สนใจจะติดตั้งนะครับ จอ Android แบบนี้ ก็แวะมาหาน้าได้นะครับ